หนึ่งวิธีของการแก้ปัญหาเมื่อทรัพย์ล้นตลาดนะคะ วันนี้มีหนึ่งช่องทางนะที่อยากจะบอกทุกคนว่าวันนี้ถ้าท่านใดนะคะที่เป็นเจ้าของทรัพย์แล้วนะคือมีอสังหาไว้ในครอบครองไม่ว่าจะเป็นที่ดินนะช่วงนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ฮอตฮิตมากๆ แต่จะบอกว่าวันนี้ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีที่ดินออกมานะคะคือ demand มากกว่า supply คือความต้องการขายนั้นมากกว่าความต้องการซื้อ เพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะสร้างรายได้หรืออยากจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ เมื่อเกิดทรัพย์ล้นตลาดแล้วอยากจะมีรายได้เข้ามา เพราะกว่าจะหลายท่านนะคะกว่าจะขายที่ดินได้นั้นอาจจะต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่ง แต่มีอยู่หนึ่งช่องทางที่สามารถช่วยคุณได้นั่นก็คือเขาเรียกว่าฝากขายที่ดินนั่นเองนะคะอยากจะบอกว่าธุรกิจฝากขายที่ดินณเวลานี้บอกเลยนะคะว่า สามารถช่วยให้ทุกท่านนั้นที่เป็นเจ้าของทรัพย์นั้นได้สามารถมีเงินนะมาหมุนในธุรกิจต่างๆ หรือมาต่อยอดในการสร้างธุรกิจใหม่ๆเพิ่มนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะบอกทุกคนว่าถ้าท่านใดที่สนใจในเรื่องของการฝากขายที่ดินนะไว้ก็เป็นคนหนึ่งที่รับฝากขายที่ดินนะบริเวณกรุงเทพและปริมณฑลเน้นนะคะว่าต้องเป็นที่ดินที่สวยๆเลยนะก็สามารถทักทายควยเข้ามาได้นะคะ ถ้าหากท่านใดที่สนใจก็ไปติดตามควายได้ที่เพจควายสังหานะคะ แล้วคราวหน้าจะมีสาระอะไรดีๆมาแบ่งปันก็ติดตามกันนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ